สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ วันนี้นะคะเป็น อี พี ที่ สี่สิบสาม นะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ เหมือนเดิมเราก็จะมาเริ่ม กันที่ ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะ เบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ กดเพิ่มเพื่อนนะคะ ใช้เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะ เบอร์เดียวกันนะคะ วันนี้พระของเรามีทั้งหมด สาม แถวนะคะ สาม แถวนะ เรามาเริ่มกันที่องค์แรกนะคะ เป็นเหรียญเปลวนะคะ หลวงพ่อเดิมนะ วัดหนองโพนะคะ เหรียญนี้ขอราคาเบาๆแล้วกันนะคะ ขอสามร้อยนะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวหนูขอขยับกล้องแป๊บนึง อ่า ขอสามร้อยนะคะ เหรียญแรกนะ สำหรับเหรียญแรกนะคะ เอาสามร้อยราคาเบาๆนะ ถัดมานะคะ เป็นเหรียญที่สองนะ เป็นพระปิดตานะ หลวงปู่ศุขวัดคลองมะขามเฒ่านะคะ นี่ขอราคาเบาๆนะคะ เอาสามร้อยแล้วกันเนาะ อ่า สามร้อยนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบแคปรูปนะคะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคา พร้อมแจ้ง อี พี หนูมานะ อี พี ที่ สี่สิบสอง นะคะ ถัดมานะ เป็นองค์ที่สามนะ เป็นสิงห์หลวงพ่อกวยนะคะ สิงห์หลวงพ่อกวยนะ ขอราคาเบาๆเหมือนกันนะคะ ขอสามร้อยนะ ถัดมานะคะเป็นเอ่อเหรียญหลวงเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ เป็นที่ระลึกนะคะ เป็นที่ระลึกมหาราชา ดูหน้านะคะ ดูหน้านะ ตัวจริงสวยมากนะคะ อย่างนี้เขาเรียกเนื้อนวะหรือเปล่าคะ ตัวจริงจะออกทองแดงนิดนึงนะคะ ออกทองแดงนิดนึงนะ เป็นรุ่นแรกนะคะ ออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ นี่นะคะ เป็นที่ระลึกมหากฐินนะคะ มหากฐินนะ วันนี้หนูขอราคาเบาๆแล้วกันนะคะ ขอแค่สามร้อยเช่นกันนะคะ ดูนะคะ ดูความคมนะ ตรงนี้มีโค้ดนะคะ ตรงนี้มีโค้ดนะ น่าจะเป็นหกสามหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นหกสามหนึ่งนะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ถัดมานะคะเป็น <coughs> เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะ ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ อายุเก้าสิบห้าปีนะคะพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ อายุเก้าสิบห้าปีนะ ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนะคะ เป็นที่ระลึกนะ องค์นี้ขอสี่ร้อยแล้วกันนะคะ ขอสี่ร้อยนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะ ถัดมานะคะ เอ่อ เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ เป็นรุ่นแรกนะ ดูความคมนะ องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยเช่นกันนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะ แคปรูป พร้อมแจ้งราคาให้หนูมาในไลน์นะ อืม ขอโทษด้วยนะคะ มือโดนกล้องนะ เหรียญหลวงปู่เผือกนะ ถัดมานะคะเป็นเออเหรียญพระพุทธชินราชนะ องค์นี้ขอราคาเบาๆแล้วกันนะคะ ขอแค่สามร้อยนะ ด้านหลังนะคะเป็นสมเด็จพระนเรศวรนะ เหรียญอันนี้เป็นเดี๋ยวหนูดูแป๊บหนึ่งนะคะ ว่าสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสไหนนะ เป็นพิธีมหาจักรพรรดินะคะ เก้าวันเก้าคืนนะคะ ณ วิหารพระพุทธชินราชพิษณุโลกนะคะ ครบสี่ร้อยปีนะคะ วันสวรรคตตรงกับวันอาทิตย์นะคะ ขึ้นห้าค่ำ ขึ้นแปดค่ำนะคะ ขอโทษทีนะ ปีละกานะ อ่า องค์นี้ขอแค่ราคาสามร้อยนะคะ ราคาเบาๆนะ ถัดมานะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชเช่นกันนะด้านหลังเหมือนกันนะคะ เป็นรูปพระนเรศวรนะคะ พระนเรศวรนะ ตั้งขึ้นเพื่อนำเงินนะคะไปสมทบ สมทบทุนการศึกษานะคะ สร้างมาปีสามห้านะ รวมพุทธาภิเษกพปลนะคะ รุ่นปฏิสังขรณ์นะ ปลูกเสกณวัด พระวิหารพระพุทธชินราชนะคะ ด้านหลังนะเป็น พระนเรศวรนะคะเดี๋ยวดูนะ รายได้นะคะ เพื่อสมทบทุนเพื่อการศึกษานะ พระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราช องค์นี้เอาแค่สามร้อยนะ ถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะ รุ่นชนะศึก องค์นี้ขอสองร้อยห้าสิบแล้วกันนะคะ ขอสองร้อยห้าสิบนะ เอาราคาเบาๆนะคะ เผื่อพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาน้องมาในไลน์นะ ขอแค่สองร้อยห้าสิบแล้วกันนะคะ นะ ถัดมานะ เป็นนางกวักนะคะ นางกวัก เอาสามร้อยแล้วกันนะคะ เอาสามร้อยนะ ถัดมานะคะ เป็นแถวที่สองนะ แถวที่สองนะคะ เป็นเออเหรียญ เหรียญเสมาหลวงปู่โตะนะคะ เดี๋ยวให้ชมนะ เป็นหลังพัดยศนะคะ หลังพัดยศนะ ฉลองอายุครบ แปดสิบเก้า ปีนะคะ องค์นี้ขอสี่ร้อยแล้วกันนะคะ ขอสี่ร้อยนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะ แคปรูป พร้อมแจ้งราคาน้องมาในไลน์นะ ขึ้นแปดค่ำเดือนห้านะคะ ปีหนึ่งแปดนะ ปีลึกอยู่นะคะ ปีลึกอยู่นะ ปีหนึ่งแปด อ่า องค์นี้เอาสี่ร้อยนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ องค์นี้นะคะ เป็น เอ่อ เหรียญหลวงปู่ทวดนะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวดู หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ข้างหลังเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตนะคะ นี่นะ ก็จะมีโค้ดอยู่นะคะ โค้ดอยู่นะ เดี๋ยวให้ชมโค้ดนะคะ ชมโค้ดนะ เอาสี่ร้อยเช่นกันแล้วกันนะคะ ถ้าเราจะเอาห้าร้อยขอสี่ร้อยแล้วกันนะคะ ราคาเบาๆนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะ ก็แคปรูป พร้อมแจ้งราคาน้องมานะ ถัดมานะคะ เป็น เอ่อ หลวงพ่อปานนะ หลวงพ่อปานน่าจะขี่ปลานะ องค์นี้นะ ขอห้าร้อยนะคะ ขอห้าร้อยนะ เดี๋ยวให้ชมนะ ให้ชมทั่วๆนะคะ อ่า ถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะ อ่า องค์นี้ก็สวยนะคะ แต่ความ พระสององค์มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันนะคะ เอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนกันนะ หากพี่ๆชื่นชอบนะคะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคามานะ องค์นี้ขอแค่สี่ร้อยแล้วกันนะคะ ขอสี่ร้อยนะ ถัดมานะคะเป็นเอ่อ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ดูนะเป็นเหรียญเสมานะหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังนะ ด้านหลังก็จะเป็นเอ่อ หลวงพ่อเปื่องนะคะ วัดคงคารามจังหวัดพิจิตรนะ ดูนะ ดูความเก่าจนขึ้นสนิมเขียวนะ องค์นี้ขอห้าร้อยแล้วกันนะคะ ขอห้าร้อยนะ พี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาน้องมาในไลน์นะ พร้อมแจ้ง อี พี นะคะ พร้อมแจ้ง อี พี นะ ถัดมานะคะ เป็นพระปิดตานะ เนื้อเมกะพัดนะคะ องค์นี้ขอสี่ร้อยก็พอแล้วค่ะ ขอสี่ร้อยแล้วกันเนาะ พระนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบก็ ลองแคปรูปมานะคะ แล้วต่อราคามาก็ ถ้าหนูลดให้ได้ก็ก็ลดนะ อย่างที่บอก องค์นี้ขอแค่สี่ร้อยพอนะคะ ถัดมานะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะ องค์นี้ขอราคาแบบเบาหวิวเลยแล้วกัน เอ๊ะ วันนี้มือหนูโดนกล้องสองรอบ องค์นี้ขอแค่สี่ร้อยแล้วกันนะคะ ขอสี่ร้อยนะ ค่อนข้างไปไวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหนู จะไปทำกับข้าวนะ หนูหุงข้าวไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปใส่บาตร ไลฟ์ตอนประมาณตีห้า ตีห้านิดๆนะคะ หนูตื่นมาตั้งแต่ประมาณตีสี่กว่านะ ลุกหุงข้าวไว้นะคะ แล้วก็ เลี้ยงพระ เลี้ยงพระ แล้วก็เนี่ยค่ะ ขึ้นไลฟ์ก็ประมาณ ตีห้านิดๆนะคะ ตีห้านิดๆ ก็เหมือนเดิมนะคะ ทำบุญเผื่อ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ตรงนี้ขอสี่ร้อยนะคะ ถัดมานะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะ โอ้ อันนี้สวยนะ ดู ดูมวลสารนะ มวลสารแน่นเชียว องค์นี้ขอห้าร้อยละกันค่ะ เอาราคาเบาๆพอเนาะ นี่ดูความสวยนะคะ ดูนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคามานะ ราคานี้ขายถูกมาก บอกว่าองค์นี้ขายถูกมากจริงๆ องค์นี้ขอห้าร้อยนะ ขอห้าร้อยนะคะ ราคาเบาๆเหมาๆกันไปเลยนะ อ่า ถัดมานะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดหลังยันนะ องค์นี้ขอห้าร้อยแล้วกันนะคะ นะ จะมียันอยู่นะคะ แล้วก็มีตัวหนังสือเขียนแบบนี้นะคะ แบบนี้เขาเรียกอะไรอะ เนื้อทองคำเหรอคะ ถ้าหนูให้ข้อมูลผิดต้องขออภัยนะ หมายถึงว่าเนื้อ หนูก็พยายามดูใน Google นะว่าเนื้อนวะเป็นยังไง เนื้อเมกะพัทเป็นยังไง เนื้อชินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามดูนะ แต่ที่หนูดูก็ ทองเหลืองเนาะ น่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะ แต่ถ้าหนูให้ข้อมูลผิดต้องขออภัยนะ ก็ไม่ได้ถามอาจารย์เพชรเหมือนกันนะคะ ไม่ได้ถามนะ ก็ส่วนใหญ่ก็ ศึกษาเอาเองนะคะ ศึกษาเอานะ เปิด Google ค่ะ พี่กูอากู องค์เมื่อกี้เอาห้าร้อยนะคะ หลวงปู่ทวดนะ องค์นี้ขอแค่สี่ร้อยแล้วกันนะคะ เนื้อว่านนะ เนื้อว่านนะ มีปิดทองนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะ ก็อย่างที่หนูบอก ถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบ แคปรูปพร้อมแจ้งราคามานะคะ อันนี้องค์นี้เอาสี่ร้อยนะ ถ้าแบบ ลดให้ได้ หนูก็ลดให้นะ ถัดมานะ แถวสุดท้ายนะ มีแค่สององค์นะคะ มี เอ่อ เอาเหมือนเดิมนะคะ หมายถึงว่า ให้พี่ๆใส่ราคามาแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นพระสมเด็จติดรางวัลนะ อันนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดนะคะ ก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะ พิมพ์ใหญ่ เดี๋ยวให้หนูให้ดูกล่องก่อน นะคะ ก็จะมีกล่องนะ พระอยู่ในกล่องนะ โอ้ สวยนะคะ องค์นี้สวยนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ โทรเข้ามาสอบถามราคานะ องค์นี้นะคะ โทรเข้ามาสอบถามราคานะ หรือแคปรูป แคปรูปส่งมาให้หนูในไลน์นะ ก็เป็นราคาวัดใจนะ สององค์ล่างนะคะ อย่างที่บอกว่า พี่ต่อมานะ ต่อมาหนูขายให้ได้ก็ขายนะ หนูขายให้ได้ก็ ก็ขาย ถ้าขายแล้วเสมอทุนหรือไม่ขาดทุนมากก็ ก็ได้อยู่นะคะ ก็ต้อง ถัวกันนะในถาดนี้เอาถัวๆกันนะ นะ ให้ดูมวลสารนะ ก็อยากได้ราคาเท่าไหร่ก็ ก็ต่อมานะคะ หรือโทรเข้ามานะ ถัดมานะคะ เป็นอันสุดท้ายแล้วนะ เป็นเลทหลวงพ่อรวยนะคะ เลทหลวงพ่อรวย นะคะ ตรงนี้เหมือนมีเสมานะ แล้วก็เป็นหลวงพ่อนะคะ แล้วก็เป็นรูปไก่นะ หนูมองว่าสวยนะ เลทหลวงพ่อรวยองค์นี้นะ ก็ ถ้าพี่ๆชื่นชอบนะคะ ก็แคปรูปหรือโทรเข้ามาสอบถามราคานะ องค์นี้นะคะ แล้วก็ ต่อรองกันได้นะคะ ต่อรองกันได้ ถ้าหนูขายได้หนูก็ขายนะ เป็น เอ่อ เหรียญนะคะ เป็นเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ หลวงพ่อรวยนะ วัดตะโก อำเภอภาษี จังหวัดอยุธยานะคะ เป็นพศ เอ่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ ไม่มีแล้วนะคะ ที่หนูหาดูนะ ไม่มีแล้ว อ่า ถ้าชื่นชอบนะคะ ก็แคปรูปนะ แคปรูปแล้วมาถามราคากันนะคะ ในไลน์นะ หรือโทรเข้ามาสอบถามนะ สององค์ล่างนะ อย่างที่หนูบอก วันนี้นะคะ ก็ท้ายคลิปแล้วเนาะ หนูก็จะให้ดูช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ก็เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็น อี พี ที่ สี่สิบสาม นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะ เมื่อวานหนูส่งของให้ครบหมดแล้วนะคะ เนื่องจากไปรษณีย์ปิดหลายวันนะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆวันนะคะ มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ